어?
ฮะ
저기요!
เฮ้ย
저기요!
โทษครับ
저기요!
เดี๋ยวสิ ใครวะ อยู่ในบ้านเรา เฮ้ย เธอคือใครฮะ อาศัยในบ้านเราตั้งแต่ตอนไหน และห้องนี้เป็นห้องที่แม่ไม่ให้ขึ้นมาครับ ชั้นบนสุดนะ เรามาสำรวจก่อนครับ อันนี้
어?
ฮะ
예전에 누구
เหมือนมีคนบอกว่า
물려준다고 했 던 것 같은 데
จะให้ฉันนี่นะ
이게 여기 있었어?
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง อันนี้ล่ะ
어?
อะไรเนี่ย
이게 뭐야?
เสื้อเก่าๆ
애 기 옷?
เสื้อผ้าเด็กอะ
뭐가 이렇게 더 러워?
ทำไมสกปรกอย่างเนี้ย ได้เสื้อผ้าเธอนะครับ แล้วก็อันนี้
어?
รูปครอบครัวเรา
우리 가족 사진이잖아.
อืม ใช่ แล้วก็ดำเนินการต่อไป
아니, 이게 말이 안 되는 데
นี่มันไม่มีเหตุผลเลย
이게 다 왜 여기에?
ทำไมพวกนี้ถึงอยู่ที่นี่ได้
누군데 여기 있는 거예 요?
นี่เธอเป็นใคร มาทำอะไรเนี่ย
유마님 부모님이
พ่อแม่ของยูมันพวกเขาให้คุณอยู่ห้องนี้เหรอ
방 을 내 줘서 여 기서 산 건데.
제 이름을 알아요?
คุณรู้จักชื่อของฉัน
아니, 부모님이 방을 내 주셨다 고요?
พ่อแม่ฉันให้คุณอยู่ที่นี่เหรอ
말도 안 돼.
ไม่น่าเชื่อเลย
지금까지 밤에만 나와서 돌아다녔던 거예요?
และคุณออกมาแค่ตอนกลางคืนเหรอ
아까는 왜 나왔어요?
ทำไมถึงออกมาตอนเนี้ย
우유.
นม
네? 저요?
ฮะ
아니요,
ไม่
우유요.
นม
우유.
우유 요?
อ๋อนมที่เราเห็นตอนแรกนะคือที่มันหมด
네, 그거 가지러 잠깐 나갔던 건데.
ฉันจะออกไปซื้อนม
아, 그럼
งั้น
계속 우유가 없 어지 는 게.
คุณนี่เองที่เอานมไป ใช่จริงด้วย
죄 송해요.
ขอโทษด้วย
그거 아까 사람들이 먹는다 고 꺼내 놨는데
ก่อนหน้านั้นมีคนเอาไปบ้างแล้ว
제가 가져올 게요.
เดี๋ยวเอามาให้นะ รอตรงนี้นะ
잠깐 있 어봐요.
ไปเอานมมาให้กิน
아, 우유가 어 딨지?
เฮ้ยนมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> จะบอกว่า <laughs> เยอะ เยอะมาก
여 기 있다.
อ๋อ นี่ไง อึนบีกอดไว้ฮะ เอ่อ เราต้องหยิบออกมานะครับ ในขณะที่เขาหลับอยู่ อะไรดิ <laughs> เอานมออกมาเฉยๆ จักรจี้เท้า อุดจมูก โอ้โห ลองจูบ มันจะล่วงเกินเกินไปมั้ง ยังไม่มีอะไร ยังไม่เป็นอะไรกัน เอาเป็น เอานมออกมา หลับสนิทเลยฮะ เอาแล้วเอามือไปอัง ขอนะ เมาเละกันหมดครับ ไม่ไปนอนในห้อง โอเค เอานมขึ้นไปให้เธอนะ สาวปริศนา อ่า มาแล้ว
여 기 우유요.
นี่นมของคุณ
감사합 니다.
ขอบคุณนะ ชอบกินกินแต่นมเหรออ่าเช็ดออกไม่เช็ด อ่ะเช็ดให้
아유,
ด้วยความไว
천천히 마셔야죠.
ค่อยๆดื่มนะ
감사합니다.
ขอบคุณนะ
다른 거 더 먹어야 하지 않아 요?
ไม่อยากกินอย่างอื่นหน่อยเหรอ
우유만으로 괜찮아요?
นมพอแล้วเหรอ
어?
ฮะ เอาเรียบร้อย
와,우 유다.
ว้าวนม อ่ะพระเจ้า
깼다.
เธอตื่นแล้ว อ่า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  รับเข้ามา
어,은 비야, 깼어?
อ๋ออึนบีตื่นแล้วเหรอใช่
응. 오 빠 안 자고 뭐 해?
일 단 안 으로 들어올까?
ทำไมพี่ไม่ไปนอนอ่ะ เข้ามาข้างในกันไหม
응.
โอเค
괜찮아요?
เธอโอเคไหม
죄송해요. 제가 사람을 좀 무 서워해 서.
ฉันประหม่าเวลามีคนเยอะๆน่ะ
아,
อ่า เธอเป็นใครกัน
근데 집에 이런 사람이 있었 나?
ที่บ้านเธอมีใครแบบนี้เหรอ
이 름이 뭐예요?
ชื่ออะไร
뭐야, 왜 말을 안 해?
ทำไมไม่พูดล่ะ
아까 술 파티엔 왜 안 왔어 요?
แล้วทำไมไม่มางานปาร์ตี้ก่อนหน้านี้
오빠, 이 사람 누구야?
พี่คนนี้คือใครอ่ะ
어, 저 은비야,일 단 조용히 다시 자러 가면
เอ็นบี กลับไปนอนเถอะพรุ่งนี้จะอธิบายให้ฟัง
오 빠가 내일 설명해줄게.
왜? 오늘 말 해주면 안 돼?
ทำไมล่ะ พี่บอกฉันตอนนี้ไม่ได้เหรอเธอเป็นแฟนพี่
혹시 여자 친구?
그 런 건 아니고
เหรอ ไม่ใช่
일단 나갈 까?
ออกไปคุยข้างนอกก่อนดีกว่า
일단 여자친구는 아니 라는 거지?
ไม่ใช่แฟนพี่ใช่ไหม
아니라니까.
ไม่ใช่
근 데 일단 사람들한텐 비밀로 해줘.
ช่วยเก็บความลับนะ
비밀?
ความลับ
그럼 내가 비밀로 해 줄 테 니 까 뭐 줘?
ถ้าฉันเก็บไว้ ฉันจะได้อะไรอ่ะ
어, 그래, 그래, 그래.뭐 줄까?
โอเคโอเคอยากได้อะไรก็ได้
나 소 원권 하나 줘. 우 유만 이용 권.
ฉันอยากได้คูปองพร แบบคูปองของยูมัน
어,소원권 줄게, 소원권. 어.
อ่า คูปองพร โอเค
Yes!
เย่ ติดสินบน
누군진 모르겠지만 유만 오빠한 테 찌적대 지 마요.
ใครไม่รู้แต่อย่ามายุ่งกับพี่นะเข้าใจไหม อ๋อ ก็คือบอกน้องอย่ามายุ่งกับพี่ โอ้โห อยู่กันเต็มเลย รู้หมดแล้วมั้งความลับไม่มีในโลกพี่
오 빠, 나 소 원권 하나 남아있는 거 맞지?
ฉันยังมีคูปองพอเหลืออีกไหม
둘이 대체 무슨 얘기를 하고 있는 거야?
พวกเธอพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
그리고 이 방은 또 뭔 데?
และห้องนี้มันอะไร
여기는 못 들어오는 방이라 고 하지 않았 어요?
นี่มันห้องของเรา
아,
ที่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
그렇 긴 한 데.
ใช่แต่
이 거 유만 씨 옷 아니에요?
นั่นมันเสื้อผ้าของยูมันไม่ใช่เหรอ
아니, 이거 뭐야?
นี่มันอะไรกัน
너 옛날에 잃어버렸던 공룡인형 아니야?
นี่ไม่ใช่ของเล่นไดโนเสาร์ที่พี่ทำหายไปนานแล้ว
그리고 그쪽이 뭔데 얘 가족 사진을 가지고 있어요?
ทำไมถึงมีรูปครอบครัวของพี่ด้วย
주세 요. 저한테 소중 한 거예요.
คืนมาเถอะมันสำคัญกับฉันมาก
이거 글로브도 우 유만 씨 거 아니야?
ถุงมือนี่ของยูมันไม่ใช่เหรอ
건드리지 마세요.
อย่าแตะมันนะ
뭐 야?
나 가주세요.
อะไรกัน ได้โปรดออกไป
다 나가주세요.
ทุกคนออกไปกันเถอะ
뭐 야?
นี่มันอะไร
누가 봐도 우유만 건데 왜 다 자기 거 래?
ฉันเรียกว่าของพี่ยูมัน ทำไมเธอบอกของเธอ
아, 일 단 다 나가시죠.
ทุกคนออกไปเถอะ
네. 다, 나가요, 나가, 나가.
ใช่ไปกันเถอะ
나,나가 자, 나가자, 나가 자.
ออกไปก่อน ออกไปก่อน เธอกลัวครับประมาท โอเค ให้เธออยู่คนเดียวไปก่อนฮะ
아, 도 대체 이게 무슨 일 이 야.
ฮ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่า มาซุก เอ่อ เธอเป็นอะไรเนี่ย พูดมาตรงๆเลย อ๋อ บอกเลยว่าฉันไม่รู้จริงๆ ถ้านายไม่รู้แล้วใครจะรู้เนี่ย หรือเธอขโมยของหรือไง ฉันบอกว่าไม่รู้นะ แล้วไม่อธิบายด้วย ไม่มีให้ตอบ ไม่รู้จริงๆครับว่าใคร แม่ ทักไปถามแม่ ผู้หญิงในห้องที่แม่บอกไม่ให้เปิดคือใครอ่ะ เอ่อ แม่รู้ด้วยเหรอว่าเธออยู่ในนั้น แม่ เรียกแม่ว่านายเฉย เอ่อ ยิ้ม คืออะไรวะ เดี๋ยวนะเธอคือน้องสาวผมเหรอ ใช่เหรอ เอ่อ แล้วเรื่องที่แม่กับพ่อไปทำธุรกิจคืออะไร เดี๋ยวพูดอะไรนะ เอ่อ ยังไงดีวะ อันนี้ พูดอะไรเนี่ย ส่งอีโมจิมา อ๋อ คือแบบแม่บอกว่าไม่ได้ลักพาตัวเธอมานะครับ แล้วก็ให้เราดูแลเธอให้ดีด้วย แล้วเธอคือใครวะเนี่ย อ่ะ หมดแล้วนะครับ
아, 뭐야, 진 짜.
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย จริงเหรอเนี่ย
네?
สวัสดี อ้าว แล้วเธอลงมานะครับ ลงมาได้เหรอ เรียบร้อยซะด้วยฮะ เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย น้องหรือเปล่า
저 어제 많이 놀라시 게 해서 죄송해요.
ขอโทษนะที่ทำให้กลัว เมื่อวานน่ะ
어제는 저도 정 신이 없 어서.
ฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน
근데 이름이 어떻게 되 세요?
ชื่ออะไรอ่ะ
조승이요.
โจซึง
조 승이. 언제부터 계신 거예요?
เธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหน
저 많이 어렸을 때 부 터 요.
ตั้งแต่เด็กมากๆ โอ้โห
많이 놀라셨죠?
아,
เธอทำให้
많이 놀라긴 했는데
ฉันตกใจจริงๆนะ
맥 주 한잔 하고 자니까 괜찮아 졌어 요.
แต่หลังจากดื่มเบียร์ไปแล้วนอนหลับรู้สึกดีขึ้น
맥주?
เบียร์
맥주가 뭐 예요?
เบียร์คืออะไร
네?
ฮะ
맥주를 몰라요?
เธอไม่รู้จักเบียร์
술이잖아 요.
มันคือแอลกอฮอล์
나간 적이 없어서 모르 겠어요.
ฉันไม่เคยออกไปข้างนอกเลย
죄송해요.
เลยไม่รู้ขอโทษนะ
어, 그럼 어 렸을 때부터
งั้น เธออยู่ในห้องนั้นมาตลอดเลยเหรอไม่เคยออกไปเลยเหรอ
쭉 그 방 에만 계신 거예 요? 안 나가고? 와, 대박.
ว้าว
아니, 그럼 밥은 어떻게 했어요?
แล้วเธอกินยังไงเนี่ย
진짜 우유만 먹고 산 건 아닐 거 아니에요?
ไม่ได้อยู่แค่นมใช่ไหม
아니, 오, 오- 옷은?
แล้วเสื้อผ้าล่ะ
아니, 어떻게 내가 지금 까지 몰 랐을 수가 있지?
ทำไมฉันไม่เคยรู้ว่าเธออยู่ที่นี่มาก่อนเลย
저기 근데
เอ่อ
여기는 다 저런 분들만 지낼 수 있 는 건가 요?
ที่นี่มันสำหรับคนแบบฉันเท่านั้นหรือเปล่า
네?
อะไรนะ
전 여기 있는 분 들처럼 반짝반짝 빛나 지도 않고
ฉันไม่ เปล่งประกาย
초라하잖아요.
เหมือนคนอื่นๆที่นี่
여기 있을 자격이 안 되 는 것 같 아서요.
ฉันรู้สึกเหมือนไม่เข้ากับที่นี่เลย
에이, 그 런 게 어딨어 요.
เออ นั่นมันไร้สาระ
밖에 나가는 게 무 서워 서
ฉันกลัวเกินกว่าจะออกไปข้างนอก
계속 여기만 있 었거 든요.
เลยอยู่ที่นี่
근데 앞으로도
แต่ฉันจะอยู่บ้านยูมันในอนาคต
유 마님 집에 있 고 싶 은데 어떻게 해야 할까 요?
ฉันควรทำยังไงดี
어, 역시 나가 야 할 것 같아요.
อาจจะถึงเวลาที่เธอต้องออกไปข้างนอกสักวัน
아, 역시 안 되는 거 겠죠?
งั้นมันคงเป็นไปไม่ได้สินะ
일단
แต่ถ้าลองซ้อมออกไปข้างนอก
집 밖 으로 나 가는 연습 을 해볼까요?
네?
ฮะ
저랑 나가요.
มาด้วยกันสิ
제가 바깥 구경 시 켜줄게요.
ออกไปเดินเล่นกัน จะบ้าตาย อยู่ในบ้านตั้งแต่เด็ก คือไม่รู้เลย พ่อแม่ก็
집에 만 있는 건 안 좋다고 봐요.
อยู่ในบ้านตลอดไม่ดีนะ
우 리 밖에 나가 게 옷 부 터 골라볼 까요?
ลองเลือกเสื้อผ้าไปใส่ข้างนอก หน่อยดีไหม
밖에는 어,어 떤 옷을 입어 야 돼요?
และฉันควรใส่ชุดแบบไหนไปข้างนอกกันล่ะ เอ่อ
음, 승희 씨가 좋아하는 옷?
ใส่อะไรที่เธอชอบดีไหมอ่า
아,
ก็คือเธอมีชุดของเธอแล้วนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะ
아,
<laughs> ชุดแม่หรือเปล่า
여 기 서 하나만 골라서 입어볼까 요?
ลองเลือกจากตัวนี้ดูดีไหม อ๋อ ให้เลือกอย่างไวด้วยอ่า สีสีขาวแล้วกัน อ่า ชอบด้วย โอเค
와,
ว้าว
이런 거 많이 안 입어 봐서
ฉันไม่ค่อยใส่แบบนี้เลย
다른 거 입을 까 요?
จะลองอย่างอื่นดีไหม
아니요, 아니요, 아니요.
ไม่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 
무조건 이거 입고 나가요. 무조건.
อันนี้ อันนี้ดีละ
아, 네.
โอเค โอ้โห
여기가 한강이에요.
นี่คือแม่น้ำฮัน
저 유마님, 근데 사람이 너무 많은 것 같은데요?
อยู่มันแต่คนเยอะมากเลยนะ
에이, 아무도 우리 신 경 안 써 요.
เฮ้ยไม่มีใครสนใจพวกเราหรอก
그리고 벚꽃도 엄청 이뻐 요.
ดูสิดอกซากุระสวยมาก
꽃이 예쁘다고요?
ดอกซากุระสวยเหรอ
와!
ว้าว
한강은 처음이에요?
นี่เป็นครั้งแรกที่เอ่อเป็นครั้งแรกเลย
네, 한강 은 처음 이에 요.
여기 한강에 놀 곳도 진 짜 많아요.
ที่แม่น้ำฮันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ โอเค ขอพักก่อน <laughs> พักจากการคุยก่อนครับ คือแบบ อะไรวะเนี่ย เธออยู่ในบ้านเราตั้งแต่เด็กนะครับ พ่อแม่เราปิดเรื่องนี้ไว้ คือพ่อแม่เรา ทำไมทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ อืม พ่อแม่ก็ทำไม่ถูกนะ อย่างเงี้ย ไม่ได้ไปเรียนหนังสือเลยนะครับ อาศัยอยู่ข้างบนนะ กินแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นแต่กินนม อ๋อ โอเค ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นน้องสาวหรือเป็นอะไรกันแน่ แต่ว่า เราก็มาเลือกกิจกรรมดีกว่าครับ ไหนๆก็ออกมาข้างนอกแล้ว ไปที่สนามเด็กเล่น อ่า ปั่นล้อ ทำและกินราเมง นั่งเรือเป็ด ปั่นล้อได้ปั่นจักรยานครับ เอ่อ นั่งเรือเป็ด เที่ยวแม่น้ำก็โอเคนะ ปั่นล้อ เอ่อ อันไหนดี ปั่นล้อดีไหม ปั่นล้อ ล้ออะไร อ๋อ โอ้โห เธอจะเล่นได้ไหมเนี่ย รู้แล้ว
자전거는 타봤 어요?
อ๋อจักรยานครับ นึกว่าสเก็ตบอร์ด
세 발 자전거 말고 이 두 발 자전거 처음 타봐요.
ไม่เคยขี่จักรยานมาก่อนเลย
아, 근데
แต่จักรยานก็คือจักรยานนั่นแหละ
자전거 가 다 거기서 거 기니 까 제가 잘 알려줄게요.
เดี๋ยวฉันจะสอนให้ ปั่นจักรยานไม่เป็น วางมือไว้ที่เอว จับมือแล้วลาก จับมือแล้วลาก มันจะโหดไปไหม วางมือไว้ที่เอว จับมือแล้วลาก ก็คือยังไง ลากจักรยานไป จับมือที่เอวคืออะไร วางมือที่เอว อันไหนดีอะผมกลัวตอบไม่ถูก วางมือที่เอวก็น่าตอบ มันดูแบบ ถึงมันจะแบบ เออ ละลาบล้วงไปแต่ว่า อืม มันก็น่าจะพยุงได้ดีสุดไหม จับมือแล้วลาก มันจะดูแบบเราไม่ค่อยช่วยอะไรหรือเปล่า แค่ลาก อ่ะ เอา safety ไว้ก่อนแล้วกันฮะ
세발 자전거랑 똑같이 밟으면 되 는데
แค่ปั่นไปเหมือนจักรยานสามล้อ
저 실례할게요.
ขอโทษนะ
네.
ได้สิ
제가 뒤에서 잡아줄 테니까 천천히 밟아봐요.
ฉันจะจับไว้โอ้ เธอไม่ชอบไปช้าๆนะ <laughs> เธอไม่ชอบเมื่อกี้อ่ะ
잡고 있는 거 맞죠?
เธอจับไว้ใช่ไหม
네!
ใช่
진짜죠?
จริงเหรอ
네! 진짜 니까 계 속 가봐요.
ใช่ ปั่นต่อไปเลย ล้มแน่
오!
ๆ ว่าแล้ว ไม่น่าพามาเล่นจักรยานเลย
승희 씨, 괜찮아요?
네, 재 밌어요.
ไม่เป็นไรนะ สนุกมากเลย ดีนะไม่เจ็บ เฮ้ย
어?
ฮะ
어?
고 말숙!
โอ้ หมอซุก
어, 어제 걔네?
ผู้หญิงคนนั้นเมื่อวานนี่นะ
쟨 내가 뭘 했다고 숨 냐?
ทำไมเธอถึงหลบหน้าฉันอะ
어이없어.
ฉันไม่ทำอะไรให้หรือเปล่า
야, 너 할 거 없으면 나랑 피씨방이나 가자.
เฮ้ยถ้าเธอว่างก็ไป พี ซี กับฉันไหม
가셔야 하는 거예 요?
ต้องไปจริงๆเหรอ <laughs>
승희 씨 데려다 주고 이따가 피 씨방으로 갈게.
ฉันจะไปให้ซึงอีก่อน เอาไปส่งซึงอีก่อนครับแล้วค่อยไปกับเธอ
승희 씨, 우리 또 다음에 놀아요.
ซึงอี ไว้เที่ยวกันอีกนะ
네, 감사했습니다.
ขอบคุณมากเลยค่ะ เลือกไม่ถูกนะเมื่อกี้มันต้องเลือกสักอันนะฮะ มาที่ร้านคอม
야, 너는 간만에 쉬려니까 부르 냐?
เฮ้ยพอคิดว่าจะได้พักสักที เธอโทรมาซะงั้น
왜? 너 여기 있으면 시간 도 빨리 가는 것 같아서 좋 다 며.
ทำไมล่ะ เธอบอกว่าว่าอยู่ที่นี่แล้วเวลาผ่านไปเร็วไม่ใช่เหรอ
그 건 맞아.
ใช่จริงด้วย
어,
ฮะ
아, 이 아저씨 아직도 있 네.
ผู้ชายคนนั้นยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ
누구?
ใคร
어떤 아저씨 있는 데 같은 자리에서 육십 시간 이 상 동안 기 사랑 막 인스 타만 보고 있는 거 있 지?
ผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง เขานั่งอยู่ที่เดิมกว่าหกสิบชั่วโมงแล้ว โอ้โห นั่งอ่านข่าวดูไอจีไปเรื่อย
눈치 나고 막 이상하지 않아?
มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
아, 진짜?
จริงเหรอ อืม เราช่วยทำอะไรได้บ้าง ช่วยล้างจาน ช่วยทำความสะอาด ทำราเมง ทำความสะอาดดีไหม เพราะว่าเราต้องไปดูนะครับ มันต้องทำทั่ว ร้านเนี่ย น่าจะเห็นนะครับว่าชายคนนั้นทำอะไรอยู่ อาจจะเป็นชายชุดดำที่เราเห็นที่เป็นโจรก็ได้
어, 야, 야, 육십 시간 지나간다.
เอ๊ะ ผ่านไปหกสิบชั่วโมงแล้ว อ้าว ไอ้นี่นี่หว่า
아, 저 아저씨 야?
หมอนั่นเหรอ
그럼 저 자리 내가 치워도 돼?
ฉันควรจะไปเช็คที่โต๊ะหมอนั่นใช่ไหม
어,네가 한번 가서 봐봐.
ใช่ไปดูก็ได้ มันมีอะไรกันแน่นะ อ้า คิดถูกซะด้วยฮะ ลุกไปขี้ไปเยี่ยวแน่เลย โอ้โหมัน
왜 이런 걸 보고 있 어?
เขาดูอะไรเนี่ย
밀크걸스?
มิลเกิล
아, 왜 이러세 요?
ความขัดแย้งในทีมมิลเกิล
야, 돈 받으라니 까.
เก็บเงินสิ เฮ้ย ไอ้นี่
어?
ฮะ
아이.
แย่ละ อะไรครับเนี่ย ไอ้นี่ เราต้องโกรธใส่ไหม หยิบขึ้นมา อยู่นิ่งๆ กูโกรธเลยอะทำอย่างเงี้ยกับผู้หญิง
아저씨, 당 장 동전 주우세요.
คุณ เก็บเงินพวกนั้นขึ้นมาเลยนะ
싫은데? 내가 왜?
ไม่ดีกว่า ทำไมต้องทำด้วย
주우 시라고요.
ฉันบอกให้เก็บขึ้นมาไง
아,
야, 고말 수,너 빨리 안 일어나?
เอามาซุก
네 가 돈 빵꾸 나면은 내 가 채워야 되거든.
เธอจะลุกขึ้นมาไหม ถ้าเงินไม่พอฉันต้องออกให้เอง
야, 그게 문제야?
ไม่ใช่ประเด็นตอนนี้นะ
어, 난 문제야, 이게.
ใช่ สำหรับฉันมันคือปัญหา
그니 까 좀 냅 둬.
เพราะงั้นต้องปล่อยให้ฉันจัดการเถอะ โห เราต้องใจเย็นเนี่ยเราโกรธอะแล้วเธอไม่ชอบ มึงเนี่ยนะ
아니, 요즘에도 무슨 저 런 손님 이 다 있 어.
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีลูกค้าแบบนี้อยู่
요즘 그래서 어때?
แล้วเธอรู้สึกยังไงบ้างช่วงนี้อยู่ใกล้ๆฉันแล้วรู้สึกดี
나랑 붙어서 지내니까 좋지?
뭐 래.
ใช่ไหม พูดอะไรเนี่ย
왜? 이쁜 여 자들 사이에서 지내니 까 좋 잖아.
เอาแน่ มันยอดเยี่ยมเลยที่ออกไปเที่ยวกับสาวๆสวยๆแล้วไง
그래서 어때?누가 제일 좋아?
เธอชอบใครสุด โอ้ถามอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าถามอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าผมตอบ ถ้าผมตอบเป็นอย่างอื่น คนอื่นก็คือโกรธชัวร์นะครับ ในเมื่ออยู่สองคนก็เออ เมาซุก
나?
ฉัน
너?
나?
เธอน่ะ ฉันเหรอ
응, 난 너가 제일 좋은 데.
ฉันชอบเธอสุด
나?
ฉัน
나?
ฉัน
어디 가 제일 좋은데?
ฉันเหรอ เอ่อ ชอบตรงไหนสุด ไอ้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 เอ้ย ตอบไม่ทัน
너 예쁘 잖아.나 도 예뻐서 좋은 데.
เธอสวย เกือบไม่ทันก็ทันหืม
너 눈도 이쁘 고 코도 귀엽 고
ตาของเธอสวยจมูกของเธอก็น่ารัก
가끔
บางครั้ง
넋 놓고 볼 때가 있는 것 같 은데.
ฉันแอบเห็นเธอจ้องฉัน
어?
ฮะ
잠깐만.
เดี๋ยวนะ อย่าดีดหัวอีกนะ
그동안 너 설레어서 나 랑 어떻 게 붙어 있었냐?
เธออยู่ใกล้ฉันขนาดนั้นได้ยังไงโดยที่ไม่รู้สึกประหม่าเลย
진짜 어이없어.
ไม่น่าเชื่อเลย แล้วเธอประหม่าเหรอ เอาละ
나 곧 퇴근인데 기다려.
ฉันใกล้เลิกงานแล้ว
좀 이따 나랑 같이 퇴근 하자.
เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกันทีหลัง
그래.
โอเค ใครมากดอะไรวะ
어?
ฮะ
네가 치워줘야 내가 빨리 퇴근하 지.
เธอต้องทำความสะอาด ฉันจะได้เลิกงานเร็วๆ
아, 맞다.
โอเคจริงด้วย
알았어.
ได้เลย โอเค จบ chapter ที่สี่ครับ ได้เมาซุกขึ้นมา แกลนไม่ได้ ไม่ได้อึนบีก็ได้อยู่ เมาซุกนิดนึง อึนบีนิดนึง ทรงซึงอีนะครับ ก็ได้ขึ้นมา เป็นคนใหม่ที่เจอในวันนี้นะครับ ก็ได้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ เทียบกับมินจองก็เนี่ยคือแบบเยอะกว่ามินจองเลยฮะ เออ ผมแบบว่าไม่รู้จะ เอาจริงๆนะ มีธงในใจแล้วว่าใครจะ ผมจะเลือกใครนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่อัลบั้ม อัลบั้มตอนนี้ก็ของเมาซุกไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ไม่มีอะไรปลดล็อกนะ ของมินจองนะครับ ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ ของคนนี้แกลนนะครับ มาดูอัลบั้มนะครับของมาซุกไม่มีอะไรขึ้นมานะ มินจองก็ไม่มีอะไรขึ้นมา หรืออันนี้วะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงจริงด้วยขึ้นมา แอบดูรูปของมินจองไอ้นี่มัน เฮ้ยประตูพัง
툭 치면 부러지겠네.
ดูเหมือนว่าจะแตะนิดเดียวก็พังนะ เฮ้ย เอ้าค้อนอันนี้นะครับ มันไปเอามาจากไหนฮะเราเก็บมาได้ ไอ้นี่โจนะฮะที่มันพังบ้านเราชัวร์ๆ ตอนนี้นะครับ ของเมอร์ซุกไม่มีมินจองมีแกลนไม่มีปลดล็อกฮะ อึนบีไม่มีปลดล็อก แล้วก็ซึงอีไม่มีปลดล็อกครับมีแค่ มินจองคนเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับชมเรื่องราวกันต่อใน part หน้านะครับว่า ไอ้โจนี้เป็นใครนะฮะแล้วเหตุการณ์จะเป็นไงต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
One last kiss before the bliss, 'cause I would rather plunge and twist the knife and let out the legends and face this time without you, dear. Yeah, my darling, tear it up and burn it down and meet me in the afterlife.